ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะของชั้นม.1 ก็มีนะครับ New World 1 นะครับทักทายเข้ามาได้นะครับว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรจะสอบถามอะไรคุณครูก็ถามได้นะครับ หน้าที่ 23 นี้คำสั่งบอกว่า say the words ก็คือจงพูดคำศัพท์เหล่านี้ Listen and repeat ให้ฟังและก็ให้อ่านตามพูดตามนะครับ repeat consonant sounds ครับตัวเล็กนิดหนึ่งนั่นก็คือเสียงพยัญชนะ final sound เสียงพยัญชนะตัวสุดท้ายนะครับคำว่า circle แปลว่าวงกลมนะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับภาษาอังกฤษคำว่า triangle แปลว่าสามเหลี่ยม ที่คุณครูไม่ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะถ้ายืดภาพวงกลมก็จะกลายเป็นวงรีนะครับ ก็เลยทำเป็นตัวเล็กนิดหนึ่ง star นะครับ แปลว่าดาว oval นะครับ แปลว่าวงรีรูปไข่ Vowel sounds นะครับ แปลว่าเสียงสระ Vowel แปลว่าสระ sounds แปลว่าเสียง ตัวเลข 50 นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ 50 กรรไกรนะครับ ภาษาอังกฤษว่า scissors scissors นะครับ ตัว s เยอะหลายตัวนะครับจำให้ดีนะครับผมอ่ะลองมาฟังคลิปเสียงต้นฉบับกันดูครับว่าศัพท์เหล่านี้เขาออกเสียงอย่างไร
CD Script 16 for Student's Book. Activity 8. Say the words. Listen and repeat. Consonant sounds. Final sounds. Circle. Triangle. Stars. Ovals. Vowel sounds. 50. Scissors.
โอเคครับ เสียงต้นฉบับจบไปแล้วครับ คุณครูมาทวนให้อีกครั้งนะครับผม Consonant sounds แปลว่าเสียงพยัญชนะ Final sounds แปลว่าเสียงพยัญชนะตัวสุดท้าย Final แปลว่าสุดท้ายนะครับ เวลาแข่งขันกีฬารอบ Final ก็คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ Circle นะครับคือวงกลมนี่นะครับ หรือนอกจากใช้คำว่า circle ก็ใช้คำหนึ่งคือ round นะครับ R O U N D round แปลว่าวงกลม หรือแปลว่า ยกนะครับ ถ้าเป็นมวยก็ยกที่หนึ่ง round one นะครับ แปลว่าวงกลม หรือแปลว่ายกของการชกมวยก็ได้ Triangle แปลว่าสามเหลี่ยมนะครับ Star แปลว่าดาว Vowel sound เสียงสระ Oval วงรีรูปไข่ 50 50 Scissors กรรไกร เป็นนั้นว่าหน้านี้รวดเร็วทันใจนะครับ จบหน้าที่ 23 แต่เพียงเท่านี้ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.